กิจผลึกมาเยือนเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับรอบนี้เป็นแหวนกลับมาของตัวหลายแหวนประเภทมากๆไม่ว่าจะเป็นเต่ากบหรือว่าจะเป็นทางด้านของตัวไก่กระตากกระตาก มีเข็มกลัดสำหรับทำแหวน2ล้านปีวงใหม่มาด้วยมีอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวพารับชมกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับ สัประยุทธ์วิญญาณเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตัวที่เป็นกิจผนึกหน้าตาเหมือนเดิมคุ้นๆเราเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับกิจ แนวนี้ โดยนี้เนี่ยจะเป็นกิจที่เขาเรียกว่า มีของรางวัลหลายอย่างมาให้กับเรานะครับรอบนี้จะเป็นแหวนที่เป็นเขาเรียกว่าแหวน rerun เป็นตัวทางด้านของ แหวนกบแหวนไก่แหวนเต่าแหวนกระทิงนะครับเรียกว่าไก่แล้วกันเนาะจะไม่รู้แหวนอะไร แล้วจะมีขาตัว ที่พี่แห่งแสงนะครับไม่แน่ใจว่าขานี้เป็น rerun หรือเปล่านะเพราะว่าขวามือมันมีฟิวชั่นมาแล้วอะ ในนี้ไม่มีฟิวชั่นด้วยนั่นแปลว่าขา rerun ครับ แต่ของที่สุดคืออันนี้ครับ แหวนที่เอาไว้ ผสานกันนะครับก็คือ แหวนที่เป็นตัว ไก่บวกกบ ฟิวชั่นกับตัวเต่าบวกกระทิงซึ่งเป็นแหวนที่เพิ่ง เข้ามาเยือนเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเมื่อไม่นานมานี้ถ้าใคร คุ้นหน้าคุ้นตานะมันเพิ่งเข้ามานะครับ ถ้าตั้งต้นด้วยกบนะครับ คิดว่าอันนี้ น่าจะเป็น stack มั้งเขาบอกว่าเมื่อเปิดใช้งานนะครับ การเชื่อมโยงจะปลดล็อกทักษะของเราหลังจากที่เราเชื่อมโยงไปแล้ว ความสามารถคือเมื่อสิ้นสุด turn ใดๆก็ตามของผู้สวมใส่ได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์1ชั้นโดยแต่ละชั้นเพิ่มความเสียหายให้กับสายโจมตีของเรานะครับความเสียหายท้ายเพิ่มขึ้นอาวุธลับด้วยนะครับอย่างถาวร 50% สูงสุด 12 ชั้นครับอุ้ยของดีมากเลยเนี่ย ไม่นับรวม orb ต่างๆที่มันไปถึงไกลๆเดี๋ยวไว้ทำ สารานุกรมรวมทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นขึ้นด้วยกระทิงก่อนนะครับ เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้จะได้รับ buff นะครับคางคกหยกลึกลับ 12 ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยเพิ่มความเสียหายให้กับตัวค้อนปีกของเราอาวุธลับเพิ่ม 50% นานสูงสุด 10 รอบเหมาะกับการทำ turn ไปตีระยะสั้นครับ สำหรับวงขวาอันซ้ายเหมาะกับการที่เป็น buff ระยะยาว เก่งท้ายกับเก่งต้นนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับของรางวัลที่เคยมีมาแล้วมีแหวน 500,000 ปีนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย มีของรางวัลด้านล่างนะมีแหวนให้เลือกนะครับ1วง2วงนะครับ มีแหวนเลือกออฟได้มีแหวนอันนี้มาให้นะครับแหวนตัวสีรุ้ง มีจิตนะครับแล้วก็ฉายา รุ้งอันเก่าเนาะเหมือนเดิมนะครับ920 990 200เหมือนเดิม การันตีอยู่ที่18นะครับ อันนี้เนี่ยมันมีฟรีให้ซื้อแค่วันเดียว นะครับที่เหลือเนี่ย ต้องใช้เพชรในการตีขึ้น ทางนั้นเลยนะครับอันละ880ได้10อันนะครับ เหมือนเดิม มีแหวนพูดให้ด้วยนี่มีจิตมีกล่อง นี่นะครับนี่ มีสัตว์วิญญาณนะครับ แล้วกล่องสุดท้ายนะครับ นี่ประมาณนี้ อย่างที่บอกว่าของรางวัล ไฮไลท์สุดอ่ะมันคือชิ้นนี้ครับ ถ้าตัดชิ้นนี้ไปแล้วนี่ก็ ตัวนี้ก็ขำๆแล้วกันไป มันไม่มีรีรายวันให้เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นครับนี่ก็เป็นสกู๊ปคลิปสั้นๆเพราะว่ามันเป็นตราสำหรับทำแหวนขึ้น2ล้านปีก็สำคัญสำหรับคนที่สนใจ แถมมีรีรันด้วยนะครับจะได้มาเก็บสะสมกันได้ ก็ถือว่าเป็นคลิปกิจกรรมสั้นๆนะครับตัวผลึกรอบนี้เนี่ยก็เป็นตัวแหวนขึ้น2ล้านปีวงใหม่เลยว่าตัวนี้เนี่ยช่องใส่แหวนน่าจะไม่พอแล้วเผลอๆเวล100ก็ใส่แหวนเพิ่มได้อีกช่องนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันมีแหวนเยอะมากครับตัวละครที่ใส่มันไม่พอถึงแม้จะมีช่องใส่วงบนแล้วก็ตามเราต้องมาลุ้นกันว่าเวล100แหวนจะเป็นทักษะหรือเป็นช่องใส่กันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดรักแฮปฟันขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมนี้ไม่มี refund เติมได้อย่าลืมกดโค้ด WK02 รับช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ